สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดลงนามถวายพระพรที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะ ไปลงนามถวายพระพรนะคะ ด้วยแสดงความอาลัย เพราะว่าถ้าจะให้เข้าไปที่ วัด ไปสนามหลวงเนี่ยไปมาแล้ว แต่ว่าคนก็เยอะมากๆทีเดียวเชียว แล้วก็คงจะเข้าไปไม่ได้ เพราะการแต่งกายของเราเนี่ยมันไม่สุภาพเรียบร้อย แล้วก็มันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง นะคะ ซึ่ง ก็เลยต้องลงนาม ถวายพระพรที่นี่ แสดงความอาลัย ในหลวงของเรานะคะ ที่นี่ ก็คิดว่า ก็ส่งท่านสู่สวรรคาลัย ค่ะ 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 เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงนามเสร็จแล้ว